สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เอกซ่า ในวันนี้นะครับแอดมินจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังมาแรงในณขณะนี้นะครับ นั่นก็คือซีรีส์เรื่องเด็กใหม่นะครับ หรือว่าแนนโนนั่นเองนะครับผม ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็กำลังโด่งดังในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับผม แต่ว่าเรื่องดราม่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจนได้นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเร็วนี้นะครับผมทางซีรีส์เนี่ยก็ได้มาโพสต์ขอบคุณในหลาย ๆ ประเทศนะครับที่สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมใน Netflix นะครับผม แต่ว่าประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ว่าการโพสต์ขอบคุณในครั้งนี้เนี่ยมันมีการขอบคุณเป็นการแยกประเทศนะครับ แล้วก็มีการใช้ธงชาติของฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนะครับผม ซึ่งทางจีนเนี่ยเขารับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเขายังคิดว่า 2 ประเทศนี้เนี่ยคือพื้นที่ในประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือยังเป็นประเทศจีนอยู่นะครับผม ซึ่งเขาคิดว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการ ดูถูกประเทศจีนนะครับ ก็เลยมีเรื่องดราม่ากันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแอดมินก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่ผิดปกติอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหนังของฮอลลีวูดหรือว่าหนังดังๆในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็เคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในประเทศจีนมาให้เราเห็นกันหลายเรื่องแล้วนะครับผม เอาละครับ แต่ว่าแอดมินก็คงต้องขอพูดก่อนนะครับว่าขอให้ทุกคนนั้นฟังกัน โดยการใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับผม ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่าครับว่า แฟนๆชาวจีนเนี่ยเขาจะพิมพ์ดราม่ายังไงกันบ้างนะครับเราไปฟังกันเลยครับ ฉันไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะทำให้จีนนั้นแตกแยก แต่เราก็ควรจะไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ดีก่อนจริงไหม เนื่องจากไม่ได้มี Netflix ในจีนแผ่นดินใหญ่ จะเห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องสำหรับผู้ชมในไต้หวัน สำหรับไต้หวันแล้วนี่มันคือธงของพวกเขา แต่แบนเนอร์นี้มันจะมีผลทางการเมืองสำหรับเรา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่มันเป็นการดำเนินการตามปกติที่อยู่นอกแผ่นดินใหญ่ คำว่าประเทศคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผู้ที่ดูแลรายการทีวีของต่างประเทศในประเทศเรา ทำไมถึงไม่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันขอคัดค้านการกระทำทั้งหมดของการแบ่งแยกมาตุภูมิ มาตุภูมิคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้มันก็แค่ หนังนะครับผม แต่ว่าคนจีนเนี่ยเขาละเอียดอ่อนเรื่องนี้มากเลยนะครับผม ฉันเข้าใจดีว่า Netflix นั้นไม่มีบริการในจีนแผ่นดินใหญ่เราทราบดีแต่เวลาพูดชื่อประเทศควรพูดว่าจีนฮ่องกงจีนไต้หวันและจีนมาเก๊ามิฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาได้ แม่ของฉันเพิ่งเริ่มดูเมื่อวานนี้และฉันก็ยังดูซีซั่นแรกไม่จบออกไปซะ ไต้หวันคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ฉันรับไม่ได้จริงๆเอาออกไปจากจีนเดี๋ยวนี้ ฉันขำแทบจะเป็นบ้านี่มันคือการจัดอันดับของ Netflix ชัดๆแต่ที่นี่มี Netflix ด้วยเหรอ คอมเมนต์นี้เขาก็มาพูดถึงการจัดอันดับหนังสุดฮิตในขณะนี้นะครับผมว่านี่มันเป็นการจัดอันดับของ Netflix นะครับไม่ใช่การจัดในจีนนะครับผมแต่ว่าก็จริงนะครับว่าในจีนนั้นไม่มี Netflix นะครับแล้ว พวกเขาดูจากอะไรครับ <laughs> อันดับการค้นหาที่ร้อนแรงครั้งต่อไปคงจะมีแต่คำด่าที่รุนแรงแน่ๆ ฉันนี่ทั้งหัวเราะแล้วก็พูดไม่ออกเลย คงได้แต่ดู Netflix ข้ามกำแพงจากในจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเดียวแล้วล่ะเรา ธงประจำชาติและธงประจำภูมิภาคอยู่ร่วมกันคุณสามารถพูดได้ว่าพวกเขานั้นไม่ละเอียดอ่อนแต่สองสถานที่ในประเทศจีนมีการทำเครื่องหมายแยกกันนี่มันคิดถูกแล้วหรือไม่ เดิมทีต้องการที่จะเข้าสู่ตลาดจีนแต่ตอนนี้คงจะเงียบสนิทแล้วล่ะ เดิมทีฉันคิดว่าซีซั่นแรกนั้นดีกว่าซีซั่นที่2และฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมซีซั่น2ถึงได้รับความนิยมเมื่อเร็วๆนี้สวัสดีแต่ตอนนี้ขอลาก่อนไม่ต้องขอโทษสำหรับเรื่องนี้ฉันไม่รับมันขอบคุณ ขอบคุณฮ่องกงและไต้หวันประเด็นหลักก็คือการประกาศของเขาเขียนประเทศและใช้ธงประจำภูมิภาคมันไม่ชัดเจนไปหน่อยเหรอ ถ้ามีการขอโทษจริงๆฉันก็พร้อมที่จะดู ละครเรื่องนี้คงไม่ได้ออกอากาศในจีนฉันเดาว่าทุกคนคงไม่สนใจ ลาก่อนแต่ว่าฉันชอบเรื่องนี้มากจริงๆ เมื่อ2วันก่อนฉันแนะนำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรื่องนี้มันเป็นละครที่ดีจริงๆแต่ตอนนี้ฉันจะปลอดภัยไหมการแบ่งแยกดินแดนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย พวกเขาอาจจะไม่รู้และไม่ได้ระวังในเรื่องนี้ เพราะว่านี่มันเป็นละครของ Netflix และไม่มี Netflix ในจีนแผ่นดินใหญ่ พวกเขาจึงคิดว่าเราไม่สามารถดูทีวีเรื่องนี้ได้ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมาก ลืมเรื่องดราม่าไปได้เลย คอมเมนต์นี้เขาก็น่าจะประมาณว่า ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดราม่าอะไรก็จะดูนะครับผม และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ดราม่าทั้งหมดที่แอดมินได้ไปคัดเลือกมาให้นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอแอดมินได้ลองเข้าไปดูแล้วเนี่ย คือเขาดราม่ากันรุนแรงมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีเยอะมากมายมากมหาศาลเลยนะครับผม เพราะว่า จีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีประชากรแล้วก็ผู้คนที่เยอะมากๆนะครับ พอเวลามีเรื่องดราม่าหรือว่ามีอะไรเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะครับผม ก็แอดมินก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ให้ทุกท่านนั้นฟังกันโดยการใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับผมเราอย่าไปซีเรียสมากนะครับผมแล้วก็แอดมินเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะให้พวกเรานั้นมาขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกันนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากชอบแล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ